สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรครับผม
วันนี้ วันนี้จะมาแนะนำ ซึ่งจริงๆแล้วเคยพูดคอนเทนต์นี้ไปก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าเรื่องของการตัดเส้นนะฮะมันมีกี่แบบทำแบบไหนบ้างเคยแนะนำไปทีหนึ่งแต่คือว่าวันนี้จะมาแนะนำวิธีการตัดเส้นแล้วก็การตัดเส้นมีกี่แบบแล้วก็อุปกรณ์ในการตัดเส้นมีอะไรบ้างแล้วก็ ถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์สำหรับของGUNPLAในการตัดเส้นมีอะไรที่สามารถทำแบบประหยัดประหยัดได้อันแน่
และการตัดเส้นมันมีกี่แบบอะพี่
อ้าวการตัดเส้นจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีสอง สองแบบเอาง่ายๆเลยก็คือว่า ใช้ Panel Line นะครับของ Tamiya กับใช้ปากกา Gundam Marker นี่เห็นไหม
อื
เห็นไหม
ม
Gundam Marker เนี่ยก็คือเป็นปากกาตัดเส้นของเขาเลยตัวนี้เขียนว่า Gundam Marker ตัว จี เอ็ม โอ ศูนย์ จี เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยเบอร์สองร้อย กับที่เขาใช้กันก็คือว่า Panel Line นะฮะของ Tamiya ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเคยแนะนำว่าไอ้คือจริงๆอะตัดเส้นอยู่มีอยู่หลักๆมีอยู่สองแบบนะฮะแล้วก็มีแตกต่างแยกออกมาซึ่งเคยเอาอันนี้มาให้ดูก็คือว่าตัวเนี้ยเป็นตัว เอ่อ Mister Weathering Color ตัวเนี้ยทำคาบแต่คือว่ามันก็สามารถเอามาตัดเส้นได้เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอุปกรณ์ดีกว่าเรามาดูอุปกรณ์ดีกว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับซึ่งวันนี้มีมีที่จะให้ดูเนี่ย มีอยู่ประมาณสี่ สี่อย่างนะอ่ามาดูใกล้ๆนะครับวันนี้เราใช้ปากกาอันนี้ รู้ไหมอันนี้คืออะไร
อันนี้ปากกา marker ที่เขียนปกติปะ
ปากกาปิกมาปากกากันน้ำอ่ะ
อ่า
ในร้านเครื่องเขียนนะมีนะครับมันก็จะมีหัวอันนี้ศูนย์จุด คือศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ห้านะ ศูนย์ศูนย์ห้าเอาง่ายๆคือเส้นเล็กมากนี่เห็นไหม
อืม อ่า
เส้นเล็กมากซึ่งจริงๆเนี่ย ความใหญ่ก็จะมีมากขึ้นไปมีหลายเบอร์เลยนะฮะใน บี ทู เอส หรืออะไรร้านเครื่องเขียนเนี่ยมีหมดเลยอันนี้ข้อดีของมันก็คือว่ามันกันน้ำคือมันเป็นปากกาถ้าเกิดสมมติว่าเป็นปากกา
อืม
หมึกซึมเนี่ยมันจะโดนน้ำมันจะละลายแต่ตัวนี้เป็นปากกาหมึกซึมที่กันน้ำเราสามารถเอามาทำ adapt ก็คือเอามาทำเป็น ตัดเส้นของGUNPLAได้ วันนี้ดูมีสาระนิดนึงนะจ๊ะอ่ะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าปากกานี้ข้อเสียคือเขียนแล้วเขียนเลย
มันก็มันก็เหมือนกันทุกอย่างอะมันเขียนมันมันเหมือนกันแต่คือมันมีทุกอย่างเนี่ยมันลบได้อ่ะเดี๋ยวจะมาแนะนำอันนี้อยู่ที่ประมาณ
หรือเปล่า
หกสิบเจ็ดสิบบาทนะครับผมแล้วก็อันนี้ที่ใช้อย่างที่บอกไป Gundam Marker นะฮะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผม
อืม
แล้วก็ Panel Line ของ Tamiya อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะ แต่มันเยอะมากเลยนะ อันนี้เป็นคือเขาเรียกว่า Panel Line Accent คือจริงๆแล้วคือมันเป็น Enamel
เอาง่ายๆว่าคือการตัดเส้นเนี่ยมีทั้งแบบสีน้ำแล้วก็แบบปากกา
นะฮะ ถูกนะฮะแต่คือว่าของกันดั้มเนี่ย
ประมาณนั้นไหม
original เลยเนี่ยคือเขาเป็นปากกานะครับ
อืม
แล้วก็ที่เขาใช้กันก็คือว่าเป็นน้ำน้ำก็คือแต้มหยดนะ เดี๋ยวมาให้ดู แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ Mister Weathering อันนี้นะฮะ มันก็จะมีสีสีเนี่ยหลายอันเลย สามารถที่จะทำคาบแล้วคือตัดเส้นได้ในตัวเคยแนะนำให้แล้วอ่ะ แล้วอุปกรณ์ของมันก็คือตัวเช็ดนะครับ เอ็กซ์ ยี่สิบ นะ เป็น Tamiya เอ็กซ์ ยี่สิบ Thinner นะ นี่ตัวนี้นะ ก็คือว่าตัวนี้จะเอามาเช็ดนะฮะ และอุปกรณ์ของเราอีกอันหนึ่งก็คือนี่ครับ
Cotton bud
cotton bud กับกระดาษทิชชู่ อ่ะ เรามาลองกันเลย ซึ่งเฮียจะทำให้ดูว่าถ้าเกิดสมมติว่าอย่างบางคนนะ ก็คือเดี๋ยวจะตัดเส้นบนบนเกตนี้ให้ดูเลยมาดูใกล้ๆ
อ้าวตัดเส้นบนเกจแล้วแล้วไม่ต้องตัดก่อนเนาะไม่ต้องตัดแล้วมันจะอย่างนี้เขียนได้เหรอ
แล้วแต่คนแล้วแต่คนบางคนเขาก็ประกอบก่อนแล้วค่อยมาตัดเส้น บางคนก็จะตัดเส้นก่อนแล้วค่อยประกอบ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ถ้าบางคนเขาแบบว่าอยากตัดเส้นเขาก็ตัดเส้นเสร็จเส้นตัดเส้นทิ้งไว้ให้มันแห้ง แล้วเขาก็อาจจะเช็ดหรือมาเช็ดทีหลังแล้วเขาก็ประกอบก็ได้ แล้วแต่
อันไหน
นะฮะไม่มีผิดไม่มีถูก
อันไหนมันยากง่ายกว่ากันพี่
มันแล้วแต่อย่างของเฮียเนี่ยเฮียจะประกอบก่อนแล้วค่อยตัดเส้น
อ่า
นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะไม่เปลืองเพราะบางทีเนี่ยโครงข้างในอ่ะมันก็มองไม่เห็นนะฮะแต่บางคนอยากให้มันงานละเอียดเขาก็ตัดเส้นทั้งหมดก่อนเลย แต่คือว่าของเฮียอยากประกอบประกอบเลย แล้วค่อยมาตัดเส้นทีหลังคือสะดวกกว่า
วันนี้
แล้วแต่แล้วแต่
วันนี้เราจะมาโชว์แบบไหน
อันนี้ก็คือเนี่ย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 อันนี้แหละ ก็คือว่าเดี๋ยวตัดเส้นบนเกตเนี่ยให้ดูเลย อย่างเริ่มต้นเลยเราใช้ปากกากันดั้ม marker ตัวนี้นะครับ จี เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เบอร์สองร้อยนะครับนี่นี่หัวมันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม
อืม
เห็นปะนี่เรามาดูใกล้ๆเนี่ยนะฮะตัดเส้นเนี่ยโอ้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
คือมันเขียนเข้าไปได้เลย
เนี่ยกดไปตามร่องเนี่ยได้เลย
อืม
ประมาณนี้นะฮะเฮียมองไม่เห็นนะครับ แก่แล้วเนี่ยเราก็ขีดขีดไปอย่างนี้เลยนะฮะเสร็จแล้วทำไง ถ้าใช้ปากกานี้เราก็จะลบได้โดยใช้ปากกาของมันก็ได้
เหมือน liquid paper
นะครับ อะไรประมาณนั้นหรือเราก็ใช้ เอ็กซ์ ยี่สิบ เหมือนกันนะฮะอ่ะอันนี้คือใช้ปากกา ถ้าเกิดมือนิ่งๆเนี่ยก็จะเป็นร่องดีนะอ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้นี่ปากกาปิกมาตาซากุระนะ เหมือนกันนะฮะ เนี่ยมองไม่เห็นนะ เนี่ยเอาง่ายๆ
มันก็จะได้คือแบบประหยัดนิดนึง
คือมันประหยัดเพราะว่ามันถูกไงครับ
อืม
เห็นไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่เฮ้ยเข้าไปใกล้อีกนิดนึง
เนี่ยประมาณนี้
อืม
นี่ประมาณนี้ นะอันนี้เติม เติมหน่อยให้เห็น
เติมร่องเติมร่อง
นะเพราะเฮียมองไม่เห็นแก่แล้วปะโถ อ่ะ ฝั่งนี้ใช้ปากกานี้ นี่ฝั่งนี้ใช้ปากกานี้ เห็นไหม นะต่างกันไหม ต่างกันไหม
ก็ความคมชัดก็ต่างกันเห็นเห็นเลยนะ
ไม่หรอกคือมันอยู่ที่ว่าคือจริงๆอ่ะน้ำน้ำไอ้หมึกเนี่ยมันเข้าไปเหมือนกัน
อืม
นะมันต่างกันที่ราคาอันนี้จะถูกประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะอ่ะ แล้วก็มีอันไหนอีก
เป็นสีน้ำ
เป็นสีน้ำนี่อ่ะลองเลยชิ้นที่เหมือนกันนี่นะ เราใช้อันนี้ครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะ
มันต้องเขย่าก่อนเนาะ
มันต้องเขย่าก่อน
เพื่อ
นี่ครับดู Tamiya Panel Line นะ
อ่าฮะ
หัวของมันเนี่ยมันจะมีพู่กันมาให้เห็นปะ
ไม่ไม่เห็นไม่ชัดเมื่อกี้ขออีกทีหนึ่งอ่าอ๋อหัวมันจะปลายแหลมเลย
นี่นี่ นี่นี่ เป็นพู่กันเลยนะฮะมันก็จะเป็นสูตร enamel มันจะมีกลิ่นเหมือนทินเนอร์นะครับอ่าดูดีๆเห็นไหม อันนี้จิ้ม มันวิ่งเลยเห็นปะ
อืม
อ่า จิ้มเห็นไหม น้ำหมึกเนี่ย มันไหลเลยเห็นปะ
ไล่ที่เกินเกินนะทำไง
เกินเกินก็นี่คือเหมือนกัน ก็คือว่าเราก็ ใช้ตัวลบอะลบออกนะแต่คือว่าเราก็ปล่อยให้มันแห้งนิดนึงอ่ะตัวสุดท้าย
อ่า
นะฮะ
นี่ นี่
มิสเตอร์ Weathering ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยหรืออะไรประมาณนี้นะครับจำไม่จำไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสีน้ำตาล
อ่า
นะซึ่งมันก็มีสีดำด้วยแล้วก็มีสีอื่นๆให้เลือกเยอะมากนะฮะซึ่งอันเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะมันเอาไว้ทำคาบ นะแต่เราเอามาตัดเส้นได้ไหมได้ นะฮะนี่ ตัวนี้นะครับมันต้องใช้พู่กันนะฮะ เดี๋ยวขอไปหยิบพู่กันหน่อย แป๊บหนึ่ง
ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่า นี่ ทั้งสามแบบนะครับตอนนี้เป็นสามแบบนะแบบที่หนึ่งนี่จะเป็นของกันดั้มนะครับ panel line ของกันดั้ม มันก็จะ เป็นหยดแล้ววิ่งตามเส้นไปเลยและอีกสองอันนี้นะครับก็ จะเป็นการเขียนโดยใช้ปากกานะครับด้านซ้ายของท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือปากกากันดั้ม ด้านขวาคือปากกา เขาเรียกว่าปากกาอะไรนะ
ปากกาปากกาปากกาหมึกซึมอ่ะทั่วไปแต่แบบกันน้ำ
ปากกาหมึกซึม แบบกันน้ำตอนนี้สามตัวนี้นะครับตอนนี้ที่เราใช้กันอยู่และอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น นี่ครับ
หาหาพู่กันไม่เจอพอดีไม่ได้เตรียมมานะผมใช้
อ่า
ไม้จิ้มฟันแล้วกัน
จิ้มฟันได้เหมือนกันเหรอ
ก็นี่ไง อ่าจิ้มไปเห็นไหม
อ่าจิ้มลงไป
เนี่ยมันมันจะมันจะไอ้นี่นิดหนึ่ง
มันจะวิ่งตามเส้นเลย
ครับคือถ้าเกิดใครใช้พู่กันก็ อาจจะ
ก็จะเหมือนกับ panel line ของกันอ่าของ tamiya เมื่อกี้มันจะวิ่งไปเลยของมันเอง
ใช่ใช่แต่คือว่าตัวเนี้ย นะถ้าเกิดสมมุติว่าอ่ะให้ดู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 ตัวอื่นแล้วกัน เนี่ยจิ้มจิ้มจิ้มน้ำน้ำ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม
เนี่ยฮะวิ่งตามเส้นไปเลยของมัน
มันก็วิ่งตามเส้นเหมือนกัน นะ
แล้วแต่ว่าชิ้นจะเล็กหรือจะใหญ่
ใช่ นะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้นะอ่ะ ประมาณนี้ก็จะมีสี่ตัวนะหนึ่ง แบบนี้
นี่ฮะ
นี่ ปากกาปิกมา นะ
กับปากกากัน
เดี๋ยวเรามาเช็ดกันดูดีกว่านะ
อ่า
นี่วิธีการเช็ดก็คือว่าอันนี้ เอ็กซ์ ยี่สิบ ขวดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง
นี่นะฮะ
นะฮะอันนี้มันเป็น ของ tamiya มันก็จะมีกับแกลลอนใหญ่แบบนี้เหมือนกันนะครับวิธีการเช็ดของมันเหมือนกันทุกอย่างนะครับผมเราใช้
พัตเติ้ลบัต
cotton bud จิ้มเข้าไป นี่จิ้มเข้าไป
นี่แบบนี้
แต่คือว่าเห็นไหมมันจะ มันจะเยิ้มเราทำไงครับดู
อ่า ซับหน่อยซับ
ซับหน่อยนะม้วนม้วนงี้เห็นไหม
อ่า
อ่ะแล้วมาดูนี่ครับ เราจะเช็ดนะ เห็นไหมฮะ
มันก็จะออกในระดับหนึ่ง
มันก็จะออกในระดับหนึ่งนะมันก็เห็นเป็นคราบ
ฮะ
เห็นไหม
เห็นครับ
อ่ะ ปากกากันดั้ม ปากกากันดั้มจะติดมากกว่า
ต้องใช้แรงหน่อยไหม
ใช้ปากกากันดั้มจะใช้แรงมากกว่าครับผม
อืมก็คือเอาง่ายๆว่าเหมือนเราจิ้มไปแล้วขัดนิดนึงอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
นะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะชอบให้มันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้มันเข้มมันบางก็แล้วแต่
อื
นะเห็นไหม
มใช
เห็นเห็นค่วามรู้สึกไหม
นี่นะฮะ
นะฮะ
ทั้งปากกาสองตัวนี้นะครับ
ปากกาสองตัวนี้
ลบออกแล้วมันจะเป็นแบบนี้
ใช่
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆในการลบออกแล้ว
อ่ะ อ่ะ นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะเติม นะเฮียมองไม่เห็นนะครับ อยากจะเติมก็เติมไปเหมือนเดิมมาแหละ
อ่า การทำตัดเส้นนี่ถือว่าต้องมีความนิ่งนิดนึงนะมือเนี่ย
คือมันก็แล้วแต่ไง เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเฮียทำเนี่ย คือ จิ้ม ต้องเช็ดนะครับถ้าเกิดอยากให้มันออกเยอะๆก็เช็ดให้มันชุ่มๆแต่ถ้าเกิดอยากให้มันออกน้อยๆก็เช็ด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 ออกให้มันไอ้นี่เห็นไหม
นี่ อ่า คือต้องบอกก่อนว่าถ้าตัดเส้นแล้วเนี่ย คุณต้องมีความระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามันจะเช็ดออกเนี่ย ไม่เกลี้ยงเหมือนกับ
ใช่ก็คือว่ามันก็เป็นเหมือนรอย
อ่า อ่า
รอยการใช้งานอะ
อ่า
อ่ะ
นะ ถ้าใครถ้าใครจะหัดตัดเส้นเนี่ยต้องมีความ
อ่ะ
อ่า ต้อง ต้องตั้งใจนิดนึงอ่ะ
ก็ก็ก็มองเห็นน่ะแต่เฮียแก่แล้วมองไม่ค่อยเห็นอ่ะเรามาดูอันนี้
อืม อืม นี่นะฮะ
อันนี้
พันเดอร์ไลน์
เป็นของธรรมนะ tamiya panel line จิ้มเหมือนกันครับ เอ็กซ์ ยี่สิบ เช็ด tamiya จะแห้ง แห้งไว
โอ้ อันนี้เกลี้ยงกว่านะ ถ้าเป็นสีน้ำอ่ะ
คือมันก็คือจริงๆแล้วอ่ะ มัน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 ก็ติดออกออกมันติดหมดแหละแต่คือว่ามันอยู่ที่ว่าเราเช็ดออกมากน้อยแค่ไหน
ไหนลองเช็ดตรงร่องให้ด้วยดิ ถ้ามันเข้าร่องมาแล้วมันเป็นไง
เนี่ยถ้าเกิดเราถูไปเนี่ยร่องมันก็มันก็หายไง
อ่า
ใช่ป่ะแต่คือว่า
อ่า
ถ้าเกิด อ่า จะพูดว่าไงอ่ะ ถ้ามันแห้งแล้ว นะ
อ่า
อ่ะจิ้มให้ดูใหม่ นะของ tamiya ดูนะ
ถ้าลบแล้วต้องรอแห้งก่อนวะพี่ หรือว่าลงได้เลย
ก็แล้วแต่ นะเนี่ยเห็นไหม มันก็ไปตามร่องของมัน อ่ะเรามาลองเช็ดอันนี้ก่อนอันนี้เฮียจุ่มเยอะไปหน่อยนะครับ นี่รูดออกไป
เออ อันนี้ออกจะดูเกลี้ยงๆ ความหนืดของสองตัวนี้อันไหน อันไหนมันลื่นกว่ากันพี่
คือมันไม่ได้เกี่ยวว่าคือถ้าเกิดอย่าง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 สมมุติว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหนืดกว่าเราก็ผสมไอ้ตัวทำละลายของมันอ่ะ
อ่า อ่า
มันจะมีของมันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่า
อ่า
panel line เนี่ยมันใช้ไปนานๆแล้วมันหนืดอ่ะเราก็เอา เอ็กซ์ ยี่สิบ เนี่ยผสมไปได้นิดนึง
อ่า
อันนี้อันนี้เป็นสูตรของเฮียนะอะไรประมาณนั้น
ใคร
อ่ะนี่ครับ นะ เราเราจะเช็ดออก จริงๆแล้วต้องรอให้แห้งนะครับ เห็นไหม
อืม
ฮะถ้าเกิดเราเช็ดมากไปมันก็จะออกเยอะหน่อย
อืม
นะครับ เนี่ย เห็นไหม
นี่ฮะ เช็ดออกเรียบร้อย
นี่อย่างเงี้ย เนี่ย ไอตัวนี้นะตัว Mister Weathering เนี่ยมันทั้ง ทั้งทำ คาบก็ได้แล้วก็ตัดเส้นก็ได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ tamiya นะครับเฮียเช็ดออกเยอะไปหน่อยนะครับผมมันก็ใช้ตัดเส้นจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นการใช้ตัดเส้นโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ นี่ครับใช้ปากกาซึ่งปากกาสองอันเนี้ย มันไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ต่างกันแค่ปากกา Pigma เนี่ยตัวถูกเนี่ยอาจจะลบได้ง่ายกว่าตัวปากกา Gundam Marker
อืม
แต่คือว่าถ้าเกิดเอาประหยัดหรือว่า feeling ออกมาเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลย
ครับ
ซึ่งปากกา Pigma เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ บาท
อืม
อันนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท นะครับถามว่าทั้งสี่อันเนี้ยใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะฮะ อันเนี้ยก็เป็นวิธีง่ายๆคือไม่มีการไปทำให้มันแห้งก่อนหรืออะไรก็ลองทำให้ดูนะฮะถ้าเกิดเป็นปากกาก็แห้งไวถ้าเกิดเป็น panel line ก็แห้ง นานหน่อยลองจากปากกาแต่ถ้าเกิดเป็น Mister Weathering มันเป็นสูตรของมันเนี่ยมันก็จะแห้งช้าที่สุดนะครับผมก็คือว่าจริงๆแล้ววิธีการใช้งานของแต่ละคนเนี่ยก็ตัดเส้นแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันแห้งจริงๆแล้วค่อยมาเช็ดด้วย ไอตัว เอ็กซ์ ยี่สิบ ของ tamiya เหมือนกันนะครับซึ่งแล้วแต่ใครจะชอบว่าจะใช้แบบไหนนะฮะอันนี้คือมาแนะนำเฉยๆนะครับผมไม่ได้เก่งอะไรแต่คือว่าวิธีการใช้ถ้าเกิดเป็นตัว กันดั้มตัวเล็กจิ๋วๆเลยอ่ะเฮียก็จะใช้ปากกานะฮะจะใช้ปากกา หรือถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่ไปเลย ก็จะใช้ปากกาเหมือนกันเพราะว่ามันไม่เปลืองนะฮะตัวใหญ่คือแบบตัวใหญ่ตัว perfect grade พวกอะไรอย่างนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็น M เอ่อ เอ็ม จี Master Grade เนี่ยเฮียชอบใช้ Panel Line นะครับชอบใช้ Panel Line แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเอาไปทำสีเลยอ่ะทำสีจริงๆจังๆเลยอ่ะ แล้วทำแบบเป็นรอยคราบเฮียจะใช้ตัวนี้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเอามารวมกันแล้วใช้แล้วแต่จินตนาการของเรานะจ๊ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับมาแนะนำง่ายๆนะครับแล้วก็ ถ้าใครอยากให้ลองทำคอนเทนต์แบบไหนหรือว่าแนะนำอะไรก็บอกมาได้เลยนะฮะแล้วก็ไหนโอกาสต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมาแนะนำสีแบบนี้นะครับผมนี่สีแบบนี้นี่ของอ่า บันไดเหมือนกันนะครับสีแบบนี้มีสองหัวนะครับ
หัวใหญ่หัวเล็ก
หัวใหญ่กับหัวเล็กนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สีพวกนี้ เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ตัดเส้นก็ได้เห็นไหมหัวมันก็เล็กเหมือนกันแต่คือว่ามันใหญ่กว่าปกตินิดนึงซึ่งไปใช้กับ เอ็ม จี ไปใช้กับ พี จี Master Grade อะไรเงี้ยก็ได้แต่คือว่าอันเนี้ยก็จะเอามาทำคาบจริงๆแล้วปากกาพวกเนี้ยเอามาทำคาบก็ได้ซึ่งใช้คู่กับตัวลบ นะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาแนะนำให้ทุกๆคนได้รู้จักสีพวกนี้อีกทีนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วยวันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ